เป็นคนขับรถประจำตัวนายเอกยุทธอัญชันบุตรนักธุรกิจการเงินและอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังถูกตำรวจนครบาลควบคุมตัวหลัง
บชนนะครับก็ได้อยู่ในสายเราแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะมาตอบข้อซักถามนะครับให้หายข้อข้องใจกันเลยนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงสวัสดีครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ครับ ใช่ฮะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิเดชคุณอังกูลสวัสดีครับ
ครับเรื่องราวที่ว่ามีการพบศพคุณเอกยุทธสรุปแล้วเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับ
อ๋อยังฮะยังไม่พบฮะ
เหรอฮะ
คือคือต้องเรียนงี้นะว่าจากการที่เราได้ตัวเข้ามานะฮะทั้ง
ครับ
ครับ
รถแล้วก็เราก็มาพยายามสอบปากคำเขาตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็พิสูจน์ทราบคำให้การเขาทุกอันที่เขาให้การนะครับ
ครับ
ในสุดเขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนพาไปจริง
ครับ
นะฮะแต่เขาก็ยังบ่ายเบี่ยงปฏิเสธนะครับ
อืม ครับ
ปฏิเสธอยู่ซึ่งวันนี้เราก็ทำงานอยู่ด้วยกันทั้งคุณสุวัฒน์อภัยพักษ์ด้วยนะฮะซึ่งเป็นทนายของคุณเอกยุทธ
ครับ
ครับ
แล้วก็พี่สาวคุณเอกยุทธก็นั่งอยู่กับผมตลอดจนเย็นนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยกันซักป้อนข้อมูลกันนะก็ได้ประโยชน์อย่างมากก็คงจะเป็นแนวโน้มที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนท
อืม
ครับ
ครับ
ำนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้นผมเองนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่ยังที่ยังไม่เจอคุณเอกยุทธเนี่ยผมก็ไม่ฟันธง
ครับ ครับ
ครับ
ครับเราต้องพิสูจน์ทราบเขาจะให้การเขาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเขาให้การยังไงเขาให้ไปแต่
ครับ
ครับ
เราพิสูจน์ทราบตามที่เขาว่ามาให้หมดนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับคงชัดเจนทั้งหมดครับ
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือคือว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับท่านผู้บัญชาการครับก็ให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณเอกยุทธใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ คือเขาเขาบางทีเขาก็ให้การบางทีเขาก็บอกว่าส่งต่อไปมีรถมารับสองคันในตามที่เขาว่านะฮะ
ครับ
ครับ
มันเริ่มวกวนนะครับวันนี้ก็เลยบอกให้ไปนำไปชี้จุดทั้งหมดที่เขารับสารภาพ
ครับ ครับ
อืมครับ
นะครับก็ให้เอาตัวลงไปที่ที่ที่หาดใหญ่
ครับ
นะฮะลงหาดใหญ่แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะตามไปถึงเช้ามืด
ครับ
นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะไล่เส้นทางกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับเพราะถ้าไม่ได้ไม่เจอคุณเอกยุทธเนี่ยเราพูดอะไรก็คงลำบากหน่อย
อืม
อ๋อนะฮะ
ครับ
นะครับก็จะพยายามที่จะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้เสร็จนะฮะเพราะอย่าเพิ่งไปมองว่าเขารับสารภาพเขาก็รับไปแต่เรายังไม่ได้พิสูจน์ทราบเลย
ครับ
ครับ
นะครับแต่สมมุติถ้าเขารับว่าเขาทำจริงเขาพาไปชี้เอาไว้ที่ไหนแ
ครับ
ครับ
ต่ถ้าชี้แล้วไม่เจอเนี่ยเราจะเสียคน
ครับ
นะครับเพราะมันมันคดีนี้ต้องทำให้โปร่งใสแล้วก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
ต่อพี่น้องประชาชนและก็สังคมได้ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะ
อ่าอันนี้นะครับถือว่าท่านคำรณวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นมือปราบเลยนะ
ครับ
ครับ
มือปราบโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะของตำรวจเมืองไทย
ครับผมว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จบครับพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ผมมองว่า
นะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเกิดสิ่งที่เราทำงานคืนนี้เนี่ยนะทั้งคืนเนี่ยนะฮะในการเพราะว่าอะไรที่ผมนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่า
ครับ
เราเข้ามาแจ้งเราวันอาทิตย์
ครับ
ครับ
นะครับแล้วเรามีเวลาวันอาทิตย์เราทำอะไรไม่ได้การตรวจพิสูจน์ต่างๆเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ได้
ครับ
ก็มามีเวลาเมื่อวานนี้กับวันนี้
ครับ
ครับ
นะครับเพราะนั้นผมจะทำให้พรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างกระจ่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับท่านครับอีก
แล้ว
เข้าใจนะ
สักอีกสักนิดหนึ่งครับจิ๊กซอว์นะฮะที่นำไปเชื่อมว่า คนขับรถรายนี้น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยฮะคืออะไรครับ
คือ การที่นำไปสู่ตัวเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
มันหลายอย่างนะครับหลายอย่างจากพยานหลักฐานหลายประการ
ครับ ครับ
นะครับที่เราที่เราได้มานะฮะจนเรามาประมวลกันแล้วทั้งหมดแล้วไม่ว่าหลักฐานจากการตรวจพิสูจน์หรือพยานหลักฐานพยานบุคคลเนี่ย
ครับ
นะฮะมันทำให้เราพุ่งเป้าไปที่ตัวเขา
ครับ
นะฮะแล้วเมื่อเราเรามีเหตุมีผลมีหลักฐานพอที่จะผูกมัดเขาเอาไปพอเราได้แล้วพยายามตามตัวเขา
ครับ
ครับ
แต่เมื่อได้ตัวมาพร้อมรถอย่างที่เป็นข่าว
ฮะ
นะครับมันก็แนวโน้มแนวโน้มดีนะฮะแนวโน้มคดีแต่ตราบใดยังไม่เจอคุณเอกยุทธนี่ผมก็ไม่กล้าที่จะฟันธง
ครับ ก็ยัง ครับ
ตอนนี้พอจะทราบเบื้องต้นบ้างยังฮะว่าคุณเอกยุทธเนี่ยน่าจะอยู่ที่บริเวณจุดไหน
คือถ้าเกิดตามที่เขาให้การเนี่ยนะฮะเขาก็บอกในประเด็นที่ว่าไม่ใช่ประเด็นเฉพาะที่พัทลุงอย่างเดียวเดี๋ยวก็ไปส่งมอบตัวที่ตรงปราณบุรีนะครับมีรถมารับไปนะฮะเดี๋ยวก็บอกว่าส่งมอบไปพัทลุงนะฮะอันนี้อันนี้คือคือผมพิสูจน์ทุกจุดอะนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เพราะแต่วันนี้มันมันมืดแล้วนะฮะกว่าว่าวันนี้เราจะได้เรื่องซึ่งทางคุณสุวัฒน์อภัยพักกับ พี่สาวคุณเอกยุทธเนี่ยก็อยู่ตลอดจนมืดนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นทุกคนเข้าใจดีว่าเราทำกันเต็มที่นะครับแล้วเราทางทางผู้เสียหายเขาก็ให้ความร่วมมือเราอย่างดี
อืม ครับ
ครับ
ครับสุดสุดท้ายแล้วฮะท่านครับ
นะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยชัดเจนหมดครับ
ครับ
ครับผม สุดท้ายแล้วขอถามสักนิดนึงฮะ
นะ
ที่ยังเป็นข้อข้องใจของหลายๆคน
สุดครับ
เงิน ห้าล้านบาทเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ที่ไหนครับ
เขาไม่พูดถึงเงิน
ครับ
ครับ
นะสิ่งที่เราซักถามเนี่ยเขาไม่พูดถึงเงิน
ครับ
นะครับเขาแต่เราบอกบอกว่าเรื่องเงินน่ะผมไม่ได้สนใจ
ครับ
ครับ
นะครับแต่สนใจที่เพียงว่าพยายามที่จะ ให้เจอคุณเอกยุทธให้ได้เพราะผมบอกไงสิ่งที่น่าห่วงเนี่ยผมพูดไปแล้วว่าผมห่วงคุณเอกยุทธมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าในพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยที่เอาตัวบุคคลไปแล้วก็เรียกร้องเป็นเงินเป็นอะไรลักษณะเนี้ย
ครับ
ครับ
นะครับเมื่อเขาได้เงินไปแล้วเนี่ยผมเกรงว่าเขาจะไม่ปล่อยตัวประกัน
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะนั้นผมผมถึงกังวลในจุดนี้ห่วงคุณเอกยุทธนะครับ
นะฮะ ครับ กลุ่มคนร้ายนี่คาดว่ามีจำนวนสักกี่คนครับท่านครับ
ก็คงคงต้องมีผมมองว่าไม่ต่ำกว่าสามคน
ครับ
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวคงพรุ่งนี้ชัดเจนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ว่าจะมีการตรวจพิสูจน์อะไรมาพรุ่งนี้ขอเวลานิดนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณ
โอ
ขอบคุณครับ
มากครับ
เคครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ท่านครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่านะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
ไม่รู้ไปเที่ยวไหนก็เลยแบบเห็นขับรถนายจะไปโชว์เพื่อนครับก็เลยขับเลยไปพัทลุงเลยครับ ไปถึงพัทลุงก็ไม่ได้ไม่ได้เจอใครครับไปก็จันทร์ กลับมากรุงเทพอีกเพื่อจะเอารถมาเก็บใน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 เช้าวันจันทร์ ก็ขับมาถึง สมุทรสงครามก่อนเข้ามหาชัยครับก็รถยางแตก รถยางแตกก็ทีนี้ก็มาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำครับ
นี่นะฮะ
ครับ
ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่ทางด้านของผบชนก็ปล่อยให้นายสันติภาพเนี่ยเล่ายาวเลย
นะฮะ อืม
อืม
นะก็ก็เล่าไปด้วยหน้าตาเรียบเนี่ยนะฮะและทันทีที่เล่าไปแล้วนะครับตอนนั้นกระแสข่าวก็มีมานะครับทั้งจากตัวพี่สาวของคุณเอกยุทธทั้งจากตัวเจ้าของครัวกระแตนะครับซึ่งพี่สาวเนี่ยไม่เชื่อเลยนะฮะไม่เชื่อนายสันติภาพเลยนะครับไม่ค่อยไว้ใจเพราะทำงานได้ประมาณหกเดือนแล้วก็ พ่อของนายสันติภาพเนี่ยโทรศัพท์มาหาด้วย
อืม
มาถามว่าลูกอยู่ไหนนะครับซึ่งก็พี่สาวก็เข้าใจว่าคงจะเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวนายสันติภาพแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งพี่สาวก็บอกว่ามันก็แปลกดีเพราะว่านายสันติภาพบอกว่าขับรถลงไปอวดนะฮะที่พัทลุงและน่าจะเจอพ่อนะครับแต่ทำไมพ่อกลับมาบอกว่าไม่เจอลูก แล้วก็ยืนยันว่าคุณเอกยุทธนั้นไม่เคยหายไปนานแบบนี้นะครับและเป็นคนไม่ชอบนั่งรถนานๆไม่เคยปิดโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ใช่ติดต่อไม่ได้แบบนี้ทั้งๆที่มีโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องตรวจเช็คไปที่ตมแล้วก็ไม่มีชื่อน้องชายเดินทางออกไปเป็นไปไม่ได้ที่จะนั่งเดินทางออกไปทางพม่า
อืม อืม
โดยทางรถยนต์นะครับ
ครับ
และที่สำคัญเจ้าของร้านครัวกระแต
ครับ
พอฟังเจ้าของร้านครัวกระแตพูดเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะฮะว่าตอนนั้นแม้ว่านายสันติภาพยังไม่ได้เปิดปากรับสารภาพ แต่ก็ผิดปกติอย่างยิ่งคุณเกษมศรีบอกเลยนะครับว่า ทางด้านของนายสันติภาพพาคุณเอกยุทธมานะฮะมาทานข้าวกับสามีนะครับ แล้วก็สนิทกันนะฮะกับสามีสนิทกันแล้ววันอาทิตย์นี้เนี่ยฮะจะมีงานบวชลูกคุณเอกยุทธก็จะเดินทางมาด้วย
ครับ
อืม
อืม
ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะไปพม่าเลย
ครับ
เออ
และมีหนำซ้ำตอนที่คุณเอกยุทธไปทานข้าวอยู่ชั้นสองนั้นนายสันติภาพอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับซึ่งผิดปกติไปจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็จะมาพูดคุยมายกมือไหว้
อืม
แต่คืนวันที่หกมิถุนายนนะฮะคืนเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็เงียบขรึม
ครับ
นะไม่ไหว้และปกติจะสั่งอาหารเยอะวันนั้นกินจานเดียวนะฮะแล้วก็เดินไปเดินมานะครับ มีเข้าห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็ สักพักสองทุ่มก็ลุกลี้ลุกลนขับรถโฟล์กออกไปข้างนอกออกไปสิบห้านาทีแล้วกลับเข้ามากลับเข้ามาแบบถอยท้ายรถเข้ามานะฮะถอยท้ายรถเข้ามายาวเลย
อืม
ห้าสิบเมตร
อื
นะฮะซึ่งปกติที่ร้านเนี่ยก็มีที่กลับรถทำไมต้องมาถอยรถเข้ามาจากซอย
ม อืม
อืม
นะฮะ
ฮะ
แล้วพอถอยเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะนายสันติภาพก็ไม่ลงจากรถเลย
ครับ
ครับ
นะฮะจนกระทั่งคุณเอกยุทธกลับนายสันติภาพก็ ก็ออกมาช่วย ยกกระเป๋า
อืม
อืม
นะฮะนั่นน่าจะเป็นจุดสำคัญที่ตอนนั้นคนที่ติดตามข่าวก็รู้ว่านายสันติภาพนี่ ไม่ธรรมดาแน่
เออมีพิรุธ
อืม
แล้วก็รับสารภาพจริงๆนะฮะ
แล้วล่ะ ครับ
ตอนนี้ก็เพียงแต่รอนะครับรอเจอศพ แล้วจะได้รู้นะครับว่าตกลงเนี่ยบีบคอหรือว่ายิงยิงกันแน่
ใช่
นะฮะแต่เข้าใจว่าตอนที่ขับรถลงไปเอาศพไปทิ้งเนี่ยนะฮะ ก็ก็คุณเอกยุทธก็คงจะโดนฆ่าตั้งแต่ อยู่ อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ยังไม่ทราบ
อืม
นะฮะแต่แน่นอนว่าตอนที่เอาศพไปเนี่ยตอนนั้นเป็นศพแล้ว
ครับ
ครับ นี่นะฮะเพราะตอนแรกนายคนนี้ก็บอกว่ายิง
อืม
ยิงตอนหลังก็กลับคำให้การว่าเป็นบีบคอ
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับอีกคนหนึ่งที่ถูกจับได้ก็คือชาวลิต บุญชุมนะฮะเป็นชาวจังหวัดพัทลุงนะฮะตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยถูกจับได้ที่ บ้านญาติบนเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
นี่ฮะ นี่ใช่ไหมนายชวลิต
นะฮะ นายชวลิตเนี่ยนะฮะตามข่าวเนี่ยบอกว่าหลังจากที่นายสันติภาพก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ขับรถไปที่พัทลุงแล้วก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนสองคน ก็คือชวลิตกับพีรการสงขาวมาช่วยจัดการกับศพของคุณเอกยุทธก็คือไปช่วยกันฝัง
อืม
อำพรางศพนะฮะพอฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชวลิตก็ไปหานายทิวากรเกื้อทอง ให้ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ท่ารถก็คือจะออกนอกพื้นที่ นะฮะซึ่งตอนนี้นายคนนี้ชวลิตถูกจับได้แล้วทิวากรคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งถูกจับได้แล้วเหลือพีรการสงขาวนะฮะคนที่ร่วมกันอำพรางศพนะครับยังจับไม่ได้อีกคนหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับและทันทีที่ทนายสุวัสด์ได้ไปให้สัมภาษณ์กับทาง เอ เอส ที วี นะครับในทำนองว่ามีผู้บงการมีผู้จ้างวาน
ครับ
เหนือกว่านายสันติภาพตอนนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่นะครับมีการพูดคุยกันหลายคนก็ไม่เชื่อ ว่ามันจะเป็นแค่นายสันติภาพเป็นคนฆ่า
ครับ
อืม
นะฮะหลายคนก็เชื่อไปไกลถึงขนาดที่ว่าคุณเอกยุทธถูกสั่งเก็บ
อืม
หลายคนก็เชื่อว่ามาจากเหตุการณ์เมือง
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าคุณเอกยุทธนั้นก็ เเป็นเจ้าของผู้ที่เปิดโปงเรื่องวอห้า Four Season
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ทำเว็บไซต์
อืม
ไทยอินไซเดอร์ ดอท คอม นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์เสนอข่าวสารและแสดงความเห็นในประเด็นการเมืองนะครับแล้วก็ในระยะหลังก็ต่อต้าน ระบบทักษิณ
ครับ
นะครับ
ครับ
ในอดีตนั้นก็เป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกง แชร์ชาร์เตอร์นะครับตอนอายุ ยี่สิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ว่าตำรวจจับกุมตัวไม่ได้เพราะว่าปี สองแปด ก็หนีไปต่างประเทศขนาดหนีไปต่างประเทศก็ยังร่วมกันก่อกบฏนะครับกับพันเอกมนูญรูปขจรนะครับซึ่งตำรวจก็จับไม่ได้อยู่ดีนะจนกระทั่งนายเอกยุทธนั้นกลับเข้ามาเมืองไทยเมื่อคดีหมดอายุความนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะนายเอกยุทธก็อายุ
อืม
ห้าสิบสี่ ปีนะครับ
ครับ
นี่นะเกิด สองพันห้าร้อยสอง น่าติดตามครับเดี๋ยวรอ